ความหวังของพี่มันจะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับก้าวต่อไปของพี่แล้วล่ะครับว่า ความกลัวที่พี่มีอยู่ในใจตอนนี้พี่จะกล้า ก้าวข้ามมันแล้วก็ไปเผชิญหน้ากับความจริงได้ไหมเต้ยบอกอย่างนี้ว่า สิ่งที่พี่หนุ่ยกลัว คือสิ่งที่พี่หนุ่ย จะต้องเผชิญหน้ากับมันให้ได้ ถามว่าครับถามว่าทำไม จ๋าล่าเขาถึงบอกว่าต้องเป็นพี่หนุ่ยไปคุยกับจ๋าล่าให้แน่ใจก่อนเขาถึงจะให้เจอลูกสาว เพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาพี่หนุ่ยก็คงรู้ดีว่าจ๋าล่าผ่านอะไรมาบ้างกับการที่จะต้องเลี้ยงลูกสาวคนนี้ วันนี้จากความลำบากในวันนั้นกลายเป็นความรักมากๆความโชคดีอย่างที่สองคือเต้ยนำข่าวนี้มาบอกพี่หนุ่ยได้ว่าลูกสาวเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่นมากๆและลูกสาวเป็นคนที่โชคดีมากๆในวันที่พี่หนุ่ยไม่พร้อมในวันนั้น จนวันนี้ลูกสาว รับปริญญาเรียบร้อยแล้วมีชีวิตที่ดี ได้ความรักจากพ่อบุญธรรมคนนี้ เป็นอย่างดี
เรายินดีกับสิ่งที่น้อง อยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นเรายินดีที่น้องเรียนจบการศึกษา ดีที่จากเขาเนี่ยได้เลี้ยงมา เรายินดีด้วยอย่างยิ่ง แล้วก็นั่นเนี่ยคือความสุขแล้วก็ ยิ่งรู้อย่างนี้เราก็ยิ่งมีความสุข ก็อยากจะปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยเหมือนกัน มันก็ ติดค้างในใจมานานหลายปีพอสมควร
ความกลัวที่พี่มีอยู่ในใจตอนนี้พี่จะกล้า ก้าวข้ามมันแล้วก็ไปเผชิญหน้ากับความจริงได้ไหม และปาฏิหาริย์ของพี่จะได้เจอลูกสาวก็ คงจะมี จริงๆ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า